ฟังแล้วขนลุกเอส กันตพงศ์เล่าชีวิตหลังความตายหนุ่มชุดดำตามให้กลับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ชายชุดดำตามให้กลับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ ฟังแล้วขนลุกเอส กันตพงศ์เล่าชีวิตหลังความตายมีหนุ่มชุดดำมาตามให้กลับค่ะเอส กันตพงศ์พระเอกและพิธีกรมากด้วยความสามารถเปิดใจกับรายการแฉกับมดดำคชาภา ได้เล่าเรื่องราวหลังหมดสติหยุดหายใจไปกว่า สี่สิบ นาที ฟื้นขึ้นมาเหมือนเด็กแรกเกิดพูดไม่ได้ก่อนที่จะเริ่มเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ใช้เวลาฟื้นฟูร่างกายนานกว่า แปดถึงเก้า เดือน คาดว่าอาการที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากวัคซีน ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้ ความจำเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำภรรยาและลูกไม่ได้ เผยวิธีฟื้นความจำเป็นเด็กแรกเกิดในร่างของผู้ใหญ่และติดเครื่องกระตุ้นหัวใจตลอดเวลา บางช่วงบางตอนเผยเหมือนคนตายแล้วเกิดใหม่หลับไป แปด วัน แต่มีคนมาเรียกให้กลับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าผมฝัน ผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องจริง ผมเชื่อว่าได้ไปสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่สถานที่ที่อยู่บนโลกนี้เหมือนเป็นต่างดาวมันสวยมาก มีสิ่งปลูกสร้างที่อลังการมากๆ และดูขาวพร่างไพรไปหมด จำได้ว่ามองด้วยความตื่นตะลึง ทำไมสวยขนาดนี้ แล้วก็คือผู้ชายถ้าให้ดูด้วยตานะ แต่ไม่รู้จริงๆว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ไม่ใช่ร่างกายหรือคนที่เราเคยเห็นบนโลกนี้ อธิบายไม่ได้จริงๆ ชุดดำทั้งหมดผมพยายามวิ่ง ผมแฮปปี้อยู่ แต่เขาก็มาตามว่ากลับเถอะ ผมก็วิ่งวิ่งวิ่ง แต่สุดท้ายเขาก็มาดึง แต่ผมก็เชื่อว่าผมฝันนะ แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นอะไรยังไง เพราะผมจำได้แค่นี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมหลังจากได้ยินเอ็ดกันตพงศ์เล่าแบบนี้นะคะ เชื่อว่าเมืองที่สวยงาม แต่ไม่ใช่เป็นในแบบของบนโลกก็คงต้องเป็นเมืองสวรรค์แน่นอนนะคะ จากที่เราเคยได้ยินมาก็มีมากมายหลายคนนะคะ ที่จะเจอในลักษณะนี้คือระหว่างที่ไม่ฟื้น บางคนก็จะได้ไปเห็นเมืองสวรรค์ที่สวยงาม แต่ก็บางคนก็จะไปเห็นในที่ต่างๆ ในในรูปแบบของแต่ละคนที่เห็นนั้นก็จะไม่เหมือนกัน แต่เราก็เชื่อว่ามันไม่ใช่ความฝันนะคะ แต่เป็นสิ่งที่เราได้เห็นจริงๆ เพราะเชื่อว่าในตอนนั้นคือชีวิตหลังความตายของเราจริงๆค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเอ็ดกันตพงศ์อย่างมากเลยนะคะ ที่หายดีและกลับมาเหมือนเดิมได้ค่ะ